สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ นะครับรถที่เข้ามาใหม่ทุกคันนะครับ เราทำการล้างอย่างแบบไหน ทำยังไงนะครับเรามาดูนะครับตอนนี้พนักงานเราก็มี มีสุภชัยนะครับนี่กำลังนั่งแบบหลับนะครับสุภชัยล้างอย่างเดียวครับก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ใช้สมองอะไรเลยนะครับ เออล้างอย่างเดียวรถตัวนี้เป็นวีโก้ตัว G นะครับตัวนี้นะครับภายในนะครับตัวนี้ดูมาดูเลยครับ นี่ครับพนักงานล้างคนใหม่นะครับ ที่จริงแล้วเขาไปขายปลาร้านะครับที่จริงแล้วนะครับ แต่รถเข้ามาเยอะเขาก็ต้องมาล้างนะครับเออสีพุ่มเป็นคนลื้อบ่เนี่ย โอ้ นะครับฝีมือช่างช่างภูมินะครับเข้ามาใหม่นะครับรื้อแล้วผมไม่รู้ว่าจะประกอบได้หรือเปล่านะครับ <laughs> แต่มันรื้ออย่างเดียวครับดูครับฝ้าเพดานนะครับนี่ก็รื้อรื้อมาคันนี้สกปรกข้างบนนะครับผมก็เลยรื้อนะครับดูครับ บางๆเดิมๆนะครับบางๆเดิมๆไม่เห็นเห็นเลยนะครับนะ คนรื้อนี่คนนี้ครับสีภูมินะครับช่างสีภูมิเรานะครับที่ ประสบการณ์ในการล้างรถนี่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแต่ก็รื้อหมดแล้วนะครับไม่รู้ประกอบยังไงครับตอนนี้ จะต้องลำบากคนอื่นหรือเปล่าเราไม่ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้นะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับมันก็มีตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บในเดิมเราให้เห็นเห็นเลยนะครับ บนล่างนะครับ ภายในเราค่อยพิถีพิถันหน่อยนะครับนิดนึงเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้รถที่มีคุณภาพออกจากเต็นท์เรานะครับจากธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ของเราด้วยนะครับเพราะว่าเราต้อง ทำทำความสะอาดทุกเม็ดนะครับทำความสะอาดหมดเลยนะครับอย่างเช่นข้างในอย่างนี้นะครับ พี่ภูมิแกก็เป็นคนที่เป็นคนที่สะอาดนะครับอาบน้ำประมาณสามครั้งนะครับต่อวันนะครับอาบน้ำนะครับ เออเขาจะอาบน้ำนะครับเขาจะอาบน้ำแล้วก็ ก็เคยเป็นคนสะอาดก็เลยให้ทำความสะอาดภายในนะครับเรามาดูนะครับล้อแม็กนี่ผมว่าจะเอาออกนะครับลูกค้าอยากได้ก็จะจัดให้นะครับ ล้อแม็กเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับผมว่าจะใส่แม็กเดิมนะครับ มาดูด้านด้านนี้นะครับเลยเคยทำสีมานะครับมีรอยแตกนะครับมีรอยแตกรอยแตกงานะครับเดี๋ยวจะเก็บงานนะครับรถคันนี้ สีด้านนี้ทำมานะครับ ส่วนด้านท้ายเดิมไหมเดิมครับรถคันนี้น่าจะขนเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับมีเศษปูนนะครับ เรามาดูพื้นนะครับ พื้นเดี๋ยวเราล้างนะครับพื้นนี่เดี๋ยวเราล้างครับ ไม่มีผุนะครับตะเข็บด้านซ้ายนะครับก็เดิมนะครับไฟท้ายนี้เป็นไฟท้ายของแชมป์นะครับ ที่เขาลูกค้าเปลี่ยนมานะครับที่จริงก็เป็นก็ใส่กันได้หมดทั้งแชมป์ทั้ง ตัวธรรมดานะครับ นี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับลูกค้าได้ชมนะครับ ส่วนภายใน เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ กว่าจะเสร็จแต่ละคันไม่ใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะครับ เพราะว่า ด้านนี้ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ผมก็ทำหลังคาเล็กๆนะครับไว้ให้พี่ภูมิไปนอนนะครับ นอน นอนนอนนอนกลางวันนะครับ หรือนอนเวนนะครับ นี่ก็มี เอามาตากนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ อย่างอื่นแล้วก็ล้างตากนะครับ โดยสุภชัยจะเป็นคนล้างตากอ่ะเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้ครับอ่า วีโก้ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัว G นะครับ G แต่ยังไม่เป็นเครื่อง อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เป็นเครื่อง ไอ ซี ตัวเดิมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ราคานะครับก็ เดี๋ยวผมปรับปรุงตกแต่งนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมแจ้งให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ลูกค้าดูคร่าวๆดูครับห้องเครื่องนี่เลย มาดูนะครับ ก่อนขายกับก่อนทำให้ขายเนี่ยยังไง นี่คราบคราบสกปรกคราบน้ำมันนะครับ ก็มีนะครับ เยอะนะครับ เราจะเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วแต่เครื่องคันนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ ถือว่าดีนะครับ นี่ดูลูกค้าถ้า ถ้ามาสภาพอย่างนี้ ผมจะทำยังไง ผมก็ต้องตรวจสอบดู แก้มซ้ายนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ส่วน แก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับนะครับเทอร์โบเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับ นี่นะครับน้ำกระปุกนะครับ กระปุกของ น้ำยาหล่อเย็นสีดำนะครับ แสดงว่าลูกค้าไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ผมก็มีของนะครับที่ผมล้างไว้แล้วนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ นี่เราเราทำการล้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้กับ ลูกค้านะครับ ความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมัน power เลยนะครับ power นี่ดำนะครับ ก็คือผมจะดูแลเบื้องต้นให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้าได้รับรถไปก็ขอให้ได้ใช้ได้อีกยาวอีกนานนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ที่จริงแล้วเราก็ขายรถตามสภาพ ถ้าเกิดรถตัวไหนที่เรา เอ่อเน้นเปลี่ยนอะไรเยอะแยะขึ้นมา ราคามันก็ค่อนถามว่าแพงไหม ผมว่าก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถามว่าลูกค้าได้คุ้มกับที่ลูกค้าได้รถไปนะครับ เพราะว่าผมตรวจสอบตัวไหนไม่ดี ถ้าผมเห็นแล้วผมเปลี่ยนให้ให้เลยให้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันปกติแบตเตอรี่อย่างนี้ครับ สตาร์ทติดขี่ได้ปกติผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลูกค้า ถ้าให้ผมเปลี่ยนก็อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผมตรวจสอบแล้วผมตั้งราคาเลยนะครับ ลูกค้าต้องเข้าใจว่าราคาทำไมไม่เท่ากันเลยอย่างนี้ ถ้าผมลดราคาจะมีมีเพดานให้อยู่นะครับ ผมทำเกินขายเกินนั้นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมเวลาผมทำบางคันเอ่อ ทำน้อยผมก็ ได้กำไรเยอะ คันไหนผมทำเยอะ ผมก็ได้กำไรน้อย อาจไม่มีไม่มีกำไรก็มีนะครับ อันนี้ผมฝากเรียนลูกค้านะครับ ว่ารถแต่ละคัน ถ้าลูกค้าสนใจอย่างที่เราทำเราทำให้จริงๆนะครับ เราไม่มีหมกเม็ด เราคิดว่าอันไหนเราทำได้เราทำให้ก่อน แต่สิ่งไหนที่ผมไม่เห็นและไปตรวจสอบไม่ได้นะครับ ถ้าไปเจอกับลูกค้าลูกค้าก็เคยโทรมาปรึกษานะครับ ทางร้านเราขายรถตามสภาพนะครับ แล้วก็ปรับปรุงให้กับลูกค้าก่อนนะครับ แล้วประกันเครื่องยนต์ด้วยนะครับหนึ่งเดือน หรือไม่ใช่หนึ่งกิโลหนึ่งหมื่นกิโลหรือสามเดือนนะครับ ดูแลเฉพาะเครื่องยนต์นะครับ ไม่เกี่ยวกับ อย่างอื่นเพราะแต่ไฟพวกนี้ผมเช็คให้หมด ถ้าเกิดมันขาดก็โทรมาได้นะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับ ในส่วนตรงนั้นท้ายนี้นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาติดตาม ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์พร้อมทีมงานนะครับ เราจะล้างรถคันนี้ก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นแล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน power ให้กับลูกค้าคนต่อไปที่จะซื้อ ผมจะเปลี่ยนก่อนนะครับ ทุกคันผมจะลองเปลี่ยนก่อน แล้วก็จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับยังไงก็กราบ ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุน ขอบคุณลูกค้าที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราทำอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ